รัศมีเงินว้าว
กับรัตนศิลป์
อันนี้รัตนศิลป์
อันนี้รัตนศิลป์ <laughs>
สีแดงเนี่ย สีแดงรัตนศิลป์
ค่ะ
เขียวแดงอันนี้
อันนั้นรัศมีเงิน
รัศมีเงิน
เขียวขาว
บ้านปลื้มตำบล
ลงพวกมะม่วงค่ะ
โคกมะม่วงอำเภอปะคำเนาะ สวยมาก ค่ะอะไรนะคะ จุลพล สีสวยมาก มาตอนฝนตกนะคะฝนปล่อยๆเลย ให้ถ่ายให้ดูจุใจเลยค่ะ สวยมาก บ้านปลื้ม อำเภอปะคำนะคะ สวยจริงๆมาแล้วจะหลงไหลอยู่ในดงบอนสีนะคะ ทุกคน ดูค่ะสวยมาก นี่ค่ะ นี่เดินยังไม่รอบนะคะ สวยจริงๆค่ะ ทุกคนดูต้นนี้ สวยมาก สวยค่ะทุกคนถ่ายให้ดูสวยจุใจมีต้นใหญ่นะคะ ดูหงสุวรรณนะคะ หงสุวรรณกอใหญ่มาก นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ ใครรู้ชื่อก็คอมเมนต์มานะคะบางที ชื่อเขาปักไว้นานแล้วนะคะ ถ่ายให้ดูนี่ สวยมากนะคะ นี่ค่ะ ชมกันทั้งวันไม่มีเบื่อนะคะสีสวยไหมคะ ทุกคน บ้านปลื้มนะคะ อำเภอ ปะคำนะคะ ถ่ายให้ดูให้ชมจุใจเลยค่ะ เพชรอะไรนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ เพชรอะไรนะคะทุกคนชมพูไหม กำลังออกดอกนะคะสีพอดีอ่านไม่ค่อยถนัดนะคะถ่ายให้ชมนะคะ ถ่ายย้อนไปนะคะ นี่เป็นโรงเรือนเขานะคะสวยมาก มีแต่บอนสีนะคะ ตรงนี้ค่ะ ชื่ออะไรเอ่ยตรงนี้ นี่ก็สวยนะคะ แดง มันแดงเกือบเต็มใบนะคะ สวยมากค่ะ บางต้นก็ชื่อไม่มีนะคะเพราะว่าเขาอยู่นาน แล้วเขาก็เลือนหายไปถ่ายให้ดูความสวย นี่ค่ะสวยงามมาก โอ้เห็นแล้วก็ สวยจริงๆค่ะทุกคน มาอีกต้นหนึ่งด้านนี้นะคะ ถ่ายให้ชมเลย สวยค่ะ สวยมากเลย ดูต้นนี้นะคะ สีเขา ชื่อเขามองไม่ออกแล้วค่ะแต่สวยมาก มุมนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวให้ดูชื่อนะคะ โอ้ยชื่อหายไปหมดแล้วค่ะ ใครรู้ก็คอมเมนต์มานะคะ สวยมาก ให้ดูใบเขา
นี่สวนทาง ประคำนี่ ประคำ โอ้ยเพิ่งเปิดดูเมื่อคืนนี่ นี่สวยไหมล่ะ หลักหมื่น
สวยมากค่ะทุกคน รัศมีเงินนะคะ เห็นไหมคะรัศมีเงิน
ไม่ใช่ มันเหมือนมุ้งลวด
เขียว จะขาวก็ไม่เชิงขาวอมชมพูนะคะ
มุ้งลวด
รัศมีเงิน นี่ค่ะ ให้ดู3ต้นนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย
มุ้งลวดมันกันฝนได้
นี่ค่ะ
นี่
สวยมาก นี่ค่ะ ถ่ายให้ดู
นี่ มีแต่หลักหมื่นนะ โอ้เยอะแยะ
สวยมากเลย